สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง ความฝันแม่บายสีนะครับ ฝันว่าผีมาบอกกลางดึกนะครับ เอามาไปฟังไปตามน้ำกันครับพี่น้อง
ค่ะ
ให้ซื้อเอิ้นว่าจั่งใดเอิ้น
สวัสดีค่ะ
แม่บายศรีบ่
แม่บายศรีก็ได้จ้า
จ้ะ อยากทราบ
จ้ะ
ที่มาที่ไปผู้ใกล้ชิดแม่บางก่อนได้ยินข่าวว่ามาเข้าฝันบอกเลขแม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าก่อนเพิ่นจะตุยนี่เพิ่นว่าจั่งใดให้เจ้ฟัง
ก่อนคุณยายสิตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
เราจะถูกเลขนี่เนาะ ตามที่เราออกคลิปมานี่ ก็จะถูก11งวดติดจ้ะ แล้วก็จะมาเว้นงวดหนึ่ง
โอ้
แล้วหลังจากนั้นก็จะมาถูกอีก6งวด แล้วก็จะเว้นไปงวดหนึ่งบัดนี้งวดที่เราจะตุยนั้นเราก็ถือคือกันจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก่อนที่ยายสิตุยเราก็มักเว้ากับนิดว่า อันอีโปปู่ย่านั่นน่ะอยากได้คนไปพันคำหมากคำพูว่าซั่นพี่น้อง
ครับ
ก็เลยว่าเอ้ายายสิไปจั่งใดผู้ใดสิมาเฮ็ดบายศรีซอยนิดผู้ใดสิไปส่งงานนำนิด เอ้าก็ให้กูไปซะว่าซั่นเอ้าสิไปจั่งใด กูก็สิไปตัวกูสิไปอยู่นำปู่นำย่าว่าซั่นเอ้าแล้วยายสิไปหยังเพิ่นบ่มีผู้พันหมากคำพูเพิ่นบ่มีผู้ไปฟ้อนเป็นหมู่พะนะเที่ยวเว้ากับนิดอยู่เรื่อยบัดนี้ไปส่งงานนำกันก็ไปนำกันตลอดเนาะพี่น้องอยู่นำกันมา
อืม ครับ
ตั้งแต่เฮ็ดงานบายศรีนำยายมาน่ะอยู่นำกันมา5 ปี เฮาก็เห็นยายเว้าอยู่แต่เฮาก็บ่เคยเชื่อดอกว่าเราสิไปจั่งซี้นะ
ครับ
บัดนี้ ล็อตล่าสุด โปว่าซั่น ไปนำกูบ่ว่าซั่นเด้ยายว่าไปไสล่ะยาย
หือ
โอ้ยกูบ่มีแนวห่วงนำหยังแล้วกูก็สิไปตุยนั่นแหล้วโอ้ยหนูบ่ไปนำดอก
ไปตุย
โอ
อยากแม่ไปผู้เดียวโลดซั่นดอกหนูกับลูกบ่ทันใหญ่งวดรถงวดลาก็บ่ทันได้หมด
้
หลังจากนั้นมาบ่โดนพี่น้อง ก็ได้ยินข่าวบ่ดีว่ายายตุยนั่นล่ะจ้ะ บัดนี้
โอ้
เฮาก็บ่เชื่อเนาะ ก็ว่าเอายาย คือมาไปไวไปมาแท้มันก็บ่มีผู้ใดเชื่อจักคนเนาะพี่น้อง
ครับ
บัดนี้
เร็วโพดเนาะ
แม่นมันเร็วมันเทิงมันกะทันหันเนาะ
อืม
ก็ถามว่าซุมื้อนี้รับได้บ่ก็ยังบ่เชื่อว่าเราตุยแล้วเพราะว่า
อืม
ห่าลางเทื่อไปส่งการส่งงานอิหยังจั่งซี้ร่างทรงเพิ่นก็สิทักว่าเอ้ายายมานำอยู่ตัวนี่จั่งซี้น่ะแหม
ครับ
ไปส่งงานล่าสุดของอันอุดร เพิ่นก็ท้วงว่าเอ้ายายเฒ่าก็มานำอยู่ตัวเพิ่นก็เป็นร่างเพิ่นก็อาจจะเห็นแล้วแต่เฮาน่ะบ่เห็นแต่เฮาน่ะอยู่นำน่ะ กะน้องแพนน่ะเพิ่นก็ว่าอยู่ว่ายายเฒ่าก็อยู่นำโตนั่นล่ะโปว่าซั่นแล้วก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยังอยู่นำโตคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่นแต่คนก็ท้วงหลายเด้ว่าเห็นยายลงรถว่าเห็นยายไปนำหั่นแหมจ้ะ ตานิดน่ะบ่เคยเห็นแล้วยายก็บ่เคยมาหลอกมาหยัง ก็มีมื้อคืนนี้ จักแม่นหลับหรือแม่นสะลึมสะลือหรือแม่นนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นเพราะว่าเฮ็ดงานฮอดตี 1ตี 2ตลอดอีโปอีโป เอ้าแม่นหยังยายมึงอย่าลืมเด้อเลขโตเก่าว่าซั่น โตเก่ายายโตใด905กับ51 ซื้อซุงวดแหมโปมึงอย่าลืมเด้อมึงอย่าลืมเด้อมาฮ้องบอกจั่งซี้ล่ะแต่ในความรู้สึกก็คือนอนสะลึมสะลือนั่นล่ะจ้ะ ก็บ่ทันได้หลับสนิทดอก อันนี้ก็คือหูยินเสียงเลย จ้ะแล้วก็มาฮ้องใส่จั่งซี้เลย ก็ฝากเอาไป พิจารณาเบิ่งจ้ะพี่น้องคันมักก็จัดขัดก็ผ่านจ้ะ
อืม
เป็นเพียงแนวทางจ้า
905กับ51บ่ครับท่านให้มา
แม่นจ้ะ
ท่านชอบเลขบ่ครับ
ยายเลาเป็นคนมักเลข
โอ้โห
จ้ะเลาจะซื้อเลขตลอดซื้อทุกงวด
เออ
ถูกก็หลายจ้ะ
ครับ
แต่แฮ่งเป็นคนบ่เล่นหลายเนาะถูก20,000 30,000จั่งซี้แหมยายน่ะ
อื
จ้ะ
ม
ก็ไอ้คุณยายบางยายฝันแม่นเรานี่ล่ะจ้ะ
ครับ
จ้ะก็เฮ็ด
สถิติของท่านคือ11งวด
แม่นจ้ะ
ก่อนที่ท่าน
11 งวดติดเลย
ก่อนที่ท่านจะตุยท่านมาชวนพี่ไปตุยด้วยกัน
แม่น แม่น
โอ้
<laughs> บ่ไปนำเลา
ปาด
ในฝันน่ะว่าบ่ไป
บ่ไป
โอ้ย
บ่แม่นในฝันที่ของแท้เลยเดะ
อืม
ไปส่งงานบึงโขงหลงลาสุดไหว้ปู่อือลือเสร็จหันหลังกลับมาโปมึงไปนำกูบ่ไปตุยนำกูบ่ว่าซั่น
ท่านบอกอย่างนี้เลยเปล่ะครับพี่
อืมโอ้เป็นลางเนาะ
แม่นเพิ่นชวนจั่งซี้เลย
โอ
บัดนี้
้
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ไปนำดอกยายหนูก็งวดรถบ่ทันหมดลูกเต้าก็เรียนบ่ทันจบ
ครับ
ก็เลยบ่ไปนำยาย ยายไปผู้เดียวโลดก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
แต่ไผก็บ่คิดว่าสิ่งที่เราเว้าเล่นเว้าหัวกันมันจะเกิดขึ้นจริงน่ะแหมพี่น้องจ้ะ
ครับ
แต่ถามว่ายายเป็นคนมักเลขบ่ยายเป็นคนมักเลขแล้วเลาก็เป็นคนบอกเลขแม่น
ครับ
จนได้ฉายาว่ายายฝันแม่น
ยายฝันแม่น
จ้ะ ฉายาของคุณยายนี่คือยายฝันแม่นจ้ะ
ขนาดท่านเสียท่านก็ยังมาบอกเนาะ
แม่น
แสดงว่าท่านก็ยังห่วงนะครับเนาะ <laughs> โอ้
<laughs> ก็ห่าเที่ยยายมาให้โชคเนาะพี่น้องจ้ะ
แมน
ก็ลองเอาไปจัดเบิ่งจ้ะ เลขยายนี่มาฮ้องบอกคือ905กับ 51เท่านั้นจ้ะ
เป็น 905 905กับ51
แม่นจ้ะ
มีแค่นี้
แม่นจ้ะ
มีไม่หลายหางแล้วเจ๊เนาะ
บ่จ้ะยายเลามักอยู่ส่ำนี้จ้ะ
อืม
เราสิซื้อประจำ
เราจะซื้อประจำของเลาเลย
ตั้งแต่ท่านเสียมาท่านเพิ่งมาบอกเหรอครับเจ๊
แม่นจ้ะก็บ่ฝันเห็นแล้วก็บ่มีเสียงบ่มาหลอกบ่มาหยังพี่น้อง
เออ
ยายบ่มาหาจักเทื่อจนได้จ่มกับแม่นีว่าเอ้ายายบ่มาหานี่จักเทื่อเนาะไปหาแต่ผู้อื่นว่าซั้น
ครับ
จ้ะ ก็เลยก็สิแม่นจ่มนำเลาเลาก็สิมาบอกงวดนี้ล่ะพี่น้อง
อืม มาบอกเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลย
แม่นจ้ะมื้อคืนนี่
เห็นเป็นตัวเดินมาอย่างนี้เหรอครับหรือว่ายัง
บ่จ้ะหูยินแต่เสียงหูยินเสียงเอิ้นโปโป
ได้ยินแต่เสียง เพิ่นว่ายังไงครับ
อันโปโปมึงอย่าลืมเด้อเลขโตเก่าเลขเต่าโกว่าซั้นโตใดล่ะยายเลขเต่าโกยายนั่นน่ะมันหลายโตเนาะซั้นดอกเอ้าก็905กับ51แหมอีโปแล้วก็เว้าจั่งซี้แล้วก็สิเว้ากับนิดจั่งซี้นะ
เออ ครับ
ยายเลาจะเว้ากับนิดแบบนี้
905กับ51
แม่นจ้ะ
มีแค่นี้
มีแค่นี้จ้ะ
มีไม่หลายหางเนาะ
มักกะจัดจ้ะพี่น้องขัดกะผ่านจ้ะ
ครับ
เจนิดมักไหมครับผม
มักจ้ะ
มักกับยายไหม
มักจ้ะ
อืม
มันตรงกันหลายสำนักพี่น้อง
โอ้ตรงกันหลายสำนักเหรอครับตัวนี้ตัวไหนครับที่ตรงกันเนี่ยครับ
แม่น เลขตรงกันนี่เลข51แล้วก็ 905นี่ก็ตรง09นี่ก็ตรงพี่น้อง
51 ครับ
จ้ะตรงกันหลายสำนักจ้ะ
ใจขึ้นเลยเนาะเจเนาะ
แม่นจ้ะ
ชวนไปตุยนี่แม่ผมเริ่มเป็นตาย่านเว้ย <laughs> โอ้ก็คือว่าท่าน เป็นลางมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
หลังจากที่บอกเลขแม่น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 
แม่น
ท่านก็บอกว่า จะไปอะไรนะครับไปพันคำหมาก
เอ้าปู่กับย่าว่าบ่มีอั่นสนมพันคำหมากคำพลูให้
ครับ
บ่มีคนมาฟ้อนเป็นหมู่ว่าซั้น
อืม
ยายว่าสิไปอยู่เป็นหมู่อั่นเพิ่นเดะตาโปว่าซั้น
ครับ
เอ้ายายายสิไปจั่งใดเอ้าเพิ่นบ่มีคนพันคำหมากว่าซั้น
อืม
เออก็สิไปอยู่เฮ็ดให้ปู่ให้ย่าพะนะ
โอ
ยาย้เฒ่านั่นแหมเลาเว้านั่นน่ะ
เพิ่น
ก็เลยชวนพี่นิดไปตุยด้วยกัน
เลยไปอีหลี
มึงบ่ไปนำเลา
โอ
บ่ไป
้ย
โอ้เขาชวนไปตุย
บา
เออบ่ไป
ปรากฏว่าท่านตุยจริง
ดีแล้วว่าไป
แม่นเลาก็ตุ๋ยอีหลี
ๆบา
ตัวนี้บ่ได้
ดกี่งวดนะ
ตุ๋ยแบบ สถิติ11งวดติด เว้นแค่งวดหนึ่งแล้วก็มาถูกอีก6งวดจ้ะ
โอ
งวดที่ 6นี่คือเป็นงวดที่เราถือ61ล่าสุดแล้วเราก็ตุ๋ยเจ้ามือเลข
้ ครับ
เอาให้เราถือดอกเอาให้เราถือดอกเนี่ย
ก็ได้เอาเงิน ถือเลขไปนำไปจ่ายอยู่งานพี่น้อง
ฝนมา
โอ้
อ่ะนี่อ่ะ
ขนาดตุยไปแล้วยังต้องเอาไปจ่ายที่งาน
แม่นจ้ะ
งวดนี้เพิ่นมาบอก
บาดเอ้า
จ้ะอันนี้งวดนี้คุณยายมาบอกจ้ะ
ไหม โอ้มาถือใจแท้เนาะบาทนี่ ออก59นี่แม่อ้าวตรงกันกับแม่พ้องฟ้า590พ่อเจว่าตรงกันเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ผียายบางมาบอกนะครับผม
ตรงกันฮอดเลขความฝันคุณยายนี่พุ่นล่ะจ้ะนี่
อืม
มื้อนี้ก็เป็นจังใดบุอยู่ซื่อก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาบอกมื้อนี้
ขี่มอไซค์มานี่พี่น้องคืออยากมาหลายปกติก็บ่ได้มาแม่นจ้ะ
ทุเที่ยก็บ่เห็นมาเด้
มันหำฮีหำฮ้อนนำเลขคุณยายมาฮ้องบอกนี่ล่ะ
โอ้ อยู่ซื่อกับมาเลยมื้อนี้บ่แน่เด้อนี่เด้อ
ขี่มอไซค์มาพร้อม
เนาะ คืออยู่เด้ตัวนี้ก็ได้ฝนก็ตกบัดนี้พี่น้อง เอาใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแนวทางเป็นความฝันเนาะ
เป็นเพียงแนวทางจ้า
บ่แน่เด้พี่น้องฝนตกพี่น้องฝนตก
เอาตามนั้นนะครับ
เอาแคปหน้าจอด้วยครับพี่น้อง
บาดนี้
แคปเด้อพี่น้องเปียกแล้วเด้อนี่
ครับ ทนก่อนเจ๊
เนี่ยบางนะครับ มาให้โศก
เอาลงก่อนครับผม
เอา
อืม
ทางนี้นำแน่จ้ะ
โอเคนะครับ
ให้พี่น้องแคปไปจดไปเด้อค่
เปียกเข้าร่มก่อนไหม
อืมเอาตามนั้นนะครับ
ะ 590159059